สวัสดีค่ะ ฮือฮาแห่ส่องเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์จอดรถแป๊บเดียวผึ้งมาเกาะทำรัง ฮือฮาคลิปไวรัลรถจักรยานยนต์จอดรถ ข้างทางแป๊บเดียวผึ้งมาเกาะทำรังนักเสี่ยงโชคแห่ส่องเลขทะเบียนเลขเด็ด สิบหก เดือน เจ็ด หกแปด เรียกได้ว่าเป็นคลิปไวรัลในโลกออนไลน์ มีผู้ชมจำนวนมากเมื่อมีผู้ใช้ เผยคลิปรถจักรยานยนต์คันหนึ่งที่จอดข้างทาง ไม่นานปรากฏว่ามีฝูงผึ้งใหญ่มาทำรังบริเวณกระจกข้าง จนต้องนำธูปกำใหญ่มาจุดไล่ควันผึ้ง โดยผู้โพสต์ได้มีการระบุข้อความในคลิปว่าจอดรถเป็นเหตุ สิบหก นี้รู้กัน ซึ่งคลิปดังกล่าวมีผู้รับชมมากกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านครั้งแล้ว ขณะเดียวกันก็มีผู้เสี่ยงโชคไม่พลาดที่จะส่องเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวระบุว่าแคปหมด ไม่สนรถใครซื้อหมด สำหรับป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์คันนี้ได้แก่ ห้าแปดสี่ ขอบคุณที่นิวค่ะ